สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม โอเคผมเรามาลองคาดเดา skill ของราชสีห์ทองคำชิกิกันดีกว่าครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องมาลองเดากันก่อนนะผมว่ามันจะมาเป็นตัว EX ไหมหรือว่ามาเป็นตัว Legend ธรรมดาหรือว่าอาจจะมาเป็นตัวธรรมดาไปเลยก็ได้นะครับผมหรือไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นตัว Limited นะผม The Movie นะฮะก็ถ้าจะให้อิงจากความคิดผมเนี่ยผมว่าน่าจะมาเป็นตัว Legend นะผมแล้วก็เป็นตัวแบบค่อนข้างจะ Limited หน่อยๆนะผมอาจจะแบบนานๆทีกลับมาอะไรแบบนี้นะผมตีความมาแบบนี้ก่อนนะฮะส่วนเรื่องสายหรือว่าสีเนี่ยอันนี้เรื่องนี้ยากมากผมแต่ว่าสัก 40% ผมว่าน่าจะเป็นสายวิ่งอ่ะดูทรงแล้วนะผมน่าจะเป็นสายวิ่งแล้วก็อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ผมสีฟ้าก็ได้นะผมคือเรื่องสีเนี่ยคือเดายากมากเลยอาจจะเป็นสีเขียวก็ได้นะผมเพราะว่าหนวดขาวหรือว่าโรเจอร์อะไรพวกนี้ก็สีเขียวหมดเลยผมไม่รู้จะเกี่ยวไหมนะแต่ว่าตีว่ามันเป็นแบบสายวิ่งสีเขียวไปก่อนนะผมโอเคต่อไปเรามาเริ่มคาดเดา skill ของราชสีห์ทองคำชิกิกันดีกว่าครับผมก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันผมชิกิเนี่ยมันกินผลปีศาจฟูวะฟูวะเข้าไปผมสายพารามีเซียนะฮะหรือว่าผลลอยตัวนั่นเองผมสามารถลอยกลางอากาศได้นะแล้วทำให้สิ่งที่สัมผัสเนี่ยลอยได้ด้วยนะผมแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยไม่น่าจะลอยได้นะผมที่ผมจำได้นะก็เราได้รู้อย่างหนึ่งแล้วก็คือถ้าชิกิมันมาเนี่ยมันลอยแน่นอนนะผมมันไม่น่าจะเดินแน่นอนเพราะขามันขาดใช่ไหมฮะมันน่าจะลอยอ่ะเวลาแบบมันเดินนะผมแล้วผมเนี่ยได้ไปลองย้อนดูหนังวีผมวันพีชไอ้ Strong World ผมเดี๋ยววิที่10นะผจญภัยเหนือล่าท้าโลกนะผมก็พอจะคิดออกอยู่นะว่าชิกิเนี่ยมันจะมา skill ของมันเนี่ยจะออกมาแบบรูปแบบไหนนะผมมีอยู่2อย่างนะผมที่ผมลองไปย้อนดูมานะฮะ skill แรกเลยเนี่ยน่าจะเป็น skill ที่มันเนี่ยควบคุมดินนะผมให้มันแบบราชสีห์นะฮะแล้วก็พันธนาการเหล่ากลุ่มหมวกฟางนะผมว่าไอ้ท่านี้เนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งใน skill ของชิกิแน่นอนนะผมแถมยังพันธนาการศัตรูได้อีกด้วยนะผมถ้าใครนึกภาพไม่ออกหรือว่าคิดถึง The Movie ภาคนี้เนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้ผมดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะส่วนอีก skill นึงเนี่ยน่าจะเป็นท่าที่มันปล่อยคลื่นดาบออกมาจากขาของมันนะผมจะเรียกขาก็ไม่ได้ขามันขาดนะผมคือมันเอามีด <laughs> คล้ายๆเอามีดมาปักแทนขาเวลาเดินใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เนี่ยมันสามารถปล่อยพลังแบบคล้ายๆแบบเท้าวายุได้เลยนะผมแบบหลายหลายเท้าวายุเลยแหละนะผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน skill ของชิกิแน่นอนนะผมจริงๆผมว่าชิกิเนี่ยมีโอกาสออกมาเป็นสายหมัดได้เลยนะผมถ้าไอ้สอง skill ที่ผมคิดเนี่ยมันมาจริงๆนะโอเค skill ของชิกิในความคิดของผมเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะผมส่วนเรื่อง passive เนี่ยมันคาดเดายากอยู่แล้วนะผมแต่ว่าที่เรารู้กันก็คือผลปีศาจของมันเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับธงสักหน่อยหรือเปล่านะผมอาจจะแบบเอาหยิบธงลอยฟ้าไปเลยไม่ให้ศัตรูดึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะผมโอ อเคครับต่อไปเราไปดูความเห็นของคนอื่นๆกันบ้างนะผมได้โพสต์ถามในชุมชนของผมนะว่า skill ของชิกิเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงนะผมก็ไปดูคนแรกเลยนะผม skill 1เนี่ยปล่อยคลื่นดาบที่เท้ารัวๆนะผม skill 2เนี่ยทำให้ดินเป็นสิงโตแล้วพุ่งออกไปด้านหน้าแล้วทำการจับอันนี้คือคิดเหมือนผมเลยนะผมเพราะว่าอาจจะย้อนไปดู The Movie หรือเปล่านะผมก็คือมันตรงจาก The Movie เลยนะผมอันนี้ก็มีส่วนมีโอกาสเหมือนกันนะมาดูคนต่อไปนะผม skill 1วางกับดักและทำให้ศัตรูที่มาเหยียบลอยขึ้นไปอ๋อ skill 2สามารถทำให้ธงฝั่งเราลอยได้ <laughs> อันนี้ก็คิดเหมือนผมเหมือนกันนะเรื่องธงลอยได้แต่ว่าเรื่องธงลอยได้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมาเป็น skill แล้วน่าจะเป็นแบบ passive มากกว่านะผมแต่ว่าวางกับดักแล้วทำให้ศัตรูลอยแล้วอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมอันนี้ฮานะผมอันนี้ฮาใช้ได้ไอเดียดีมากครับผมคนต่อไปนะผมทำให้อีกฝ่ายลอยแล้วร่วงลงมาอ๋อ skill 2 skill บินบวกยกของทุ่มโพเดียมอ๋ออันนี้ไม่น่าใช่แต่ว่าพวกทุ่มพวกหินอะไรพวกนี้อาจจะใช่ก็ได้ผมแต่ว่าทำให้อีกฝ่ายลอยเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมลอยขึ้นไปแล้วหล่นลงมาแบบมี damage โดน damage ด้วยนั่นก็มีโอกาสเหมือนกันนะน่าสนใจมากครับผมคนต่อไปบอกว่า skill 1น่าจะเอาขาที่มีดาบพุ่งไปโจมตีนะผมส่วน skill 2เนี่ยพอบินไปโดนศัตรูแล้วเนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะตัวสั่นหรือเปล่าผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ว่า skill ที่เอาดาบพุ่งไปโจมตีเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะผมคือมันจะแบบพุ่งไป Rider Kick ใส่ศัตรูอะไรแบบนี้หรือเปล่าผม ก็ไอเดียดีเหมือนกันนะผมคนต่อไปผม skill 1ยกหินหลายๆลูกให้ลอยกลางอากาศ และทุ่มหินทั้งหมดใส่เป้าหมายในขอบเขตวงกลมโอ้ skill น่าจะประมาณฟูจิโทระอุกกาบาตหรืออาคายนุภูเขาไฟดาวตก แต่ถ้ามาเป็นสายโล่จะทำให้อีกฝ่ายกระเด็นเพื่อออกจากธงอ๋อน่าสนใจมากเลยเนี่ยกับ skill 2น่าจะสายวิ่งลอยตัวกลางอากาศแล้วพุ่งไปข้างหน้าไปหาธงและอาจจะชนเป้าหมายกลางทางนะผมแต่ถ้าเป็นสายโล่ skill น่าจะเหมือนมิสเตอร์ทีผมกำแพงเทียนเอสมาโก้กำแพงไฟสีฟ้าผมโดฟามิงโก้กำแพงได้ หรือไม่ก็มาสายโล่เคาน์เตอร์อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมมันอาจจะแบบควบคุมดินมาเป็นกำแพงก็ได้นะผมและเขาเนี่ยก็สรุปมาว่าน่าจะกากนะผมคอยดูเลยอาจจะเป็นตัวฟรีแบบไวเปอร์อุ้ยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันนะผมคือมันเป็นตัวตำนานใช่ไหมถ้าออกมากากนะมันก็น่าสงสารเหมือนกันนะผมโอเคครับคนต่อไปผมขออีกสักคน2คนแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเขาบอกว่า skill 1เนี่ยยกเรือปลาใส่ในเขตสมบัติที่ใกล้ตัวเองมากที่สุดนะผมทำความเสียหายรอบธงอ๋อ skill 2เนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยลอยพร้อมเป็นอมตะนะผมจะไม่สามารถโจมตีได้แต่สามารถดึงธงได้ แต่จะลบอมตะทันทีอุ้ยอันนี้สนใจนะเนี่ยคือลอยขึ้นไปใช่ไหมฮะแล้วก็ไปดึงธงอะไรแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันผมศัตรูก็ตีเราไม่ได้ด้วยนะฮะคนต่อไปผมเขาบอกว่าผมว่า skill 1เรียกเรือออกมาช่วยโจมตีได้และก็มีเขตมาเพิ่มพลังโจมตีได้อ๋อ เหมือนเป็นเขตพิเศษนะผมเพิ่มพลังโจมตีนะส่วน skill 2เนี่ยยกหินมาทุ่มใส่บวกลดพลังโจมตี คุณสมบัติสถานะหมดสติไร้ผลสถานะตัวสั่นไร้ผลโอ้โหเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 60% จะไม่ติดสถานะอะไรเลย เมื่อโจมตีครั้งที่3เนี่ยศัตรูจะติดสถานะลดพลังโจมตีนะผมลดเกราะแล้วก็ติดสถานะหมดสตินั่นเองนะผมแล้วก็มีการตายด้วยนะผมคนต่อไปบอกว่า skill 1เนี่ยพุ่งชนแล้วฟันนะผมส่วน skill 2เนี่ยทำให้บินได้นะรู้สึกเหมือนไอ้พุ่งชนแล้วฟันเนี่ยจะเดากันไว้หลายคนเลยนะผมคนต่อไปบอกว่า skill 1เนี่ยทำศัตรูลอยขึ้นติด stun 5 วิส่วน skill 2เนี่ยปล่อยเกราะตกใส่บริเวณรอบวงกว้างนะผมไอ้ทำศัตรูเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนผมไอ้ชิกิเนี่ยคือมันไม่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยลอยได้นะผมก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะแบบพื้นที่ศัตรูเดินอยู่อาจจะทำให้ลอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าไอ้ skill ปล่อยเกราะตกใส่บริเวณโดยรอบเนี่ยมันก็มีคนคิดหลายคนอีกแล้วนะผมไอ้ skill แบบปล่อยหินปล่อยอะไรแบบเป็นบริเวณในรอบธงอะไรแบบนี้นะผมคนต่อไปเขาบอกว่าน่าจะมาเป็นสายวิ่งนะผม skill 1เนี่ยน่าจะเป็นท่าทุ่มสิ่งของผมเหมือนตอนบุกมารีนฟอร์ดนั่นเองนะฮะส่วนอีกท่าเนี่ยก็น่าจะเป็นท่าสิงโตดินนะผมที่โผล่มาใน The Movie นั่นเองนะผมคนต่อไปบอกว่าท่าสิงโตอากาศนะผมกับท่าทุ่มเรือตอนสู้กับเซงโงคุกับกราฟนะผมก็น่าจะเป็นตอนที่บุกมารีนฟอร์ดเหมือนกันนะทำให้พื้นลอยได้ขณะที่พื้นลอยเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะผมก็เหมือนที่ผมคิดไว้เลยนะก็มีคนคิดเหมือนผมด้วยเนี่ยคงเป็นสไตล์เปลอสหรือมั้งครับแบบทำพื้นดินเป็นสิงโตขึ้นมาอะไรแบบนี้มั้ง ไอ้ท่าสิงโตนี่แหละคือมันแบบมาแน่ผมว่าคือแบบมีคนคิดถึงท่าสิงโตเนี่ยเยอะมากเลยนะผมแล้วก็ The Movie เนี่ยก็โผล่มาด้วยผมว่าท่าสิงโตเนี่ยคือแบบชัวร์ๆ 100% มาแน่นอนนะผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่าผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปผมต้องขออภัยคนอื่นๆที่มาแสดงความคิดเห็นด้วยนะก็เป็นยังไงกันบ้างผมเกี่ยวกับการคาดเดา skill ของราชสีห์ทองคำชิกินะผมก็ต้องมาลุ้นตอนมันมาอีกทีนึงนะผมว่า skill เนี่ยมันจะเหมือนที่เราคิดกันไว้ไหมนะผมส่วนใครมีเขาเห็นอย่างอื่นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมว่าแบบคิดอย่างอื่นได้ไหมว่า skill ชิกิมันจะเป็นอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ว่าผมอาจจะทำคลิปคาดเดา skill ของหนวดดำหรือว่าคาดเดา skill ของแชงก็ได้เหมือนกันนะผมก็เตรียมไปคอมเมนต์กันได้นะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมนี่ผมตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ